สวัสดีค่ะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 คุณครู ขอส่งความรักความปรารถนาดีมายังลูกศิษย์ของสุทธิวรารามทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถที่จะดูแลครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ บุตรภรรยาให้มีความสุข และประสบความสำเร็จ ทุกประการนะคะ และในโอกาสนี้ก็ขอให้การประกอบกิจการงานใดๆ ประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยให้เฮงเฮงปังปังกันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูสารพีสิริสิงห์นะคะ ครูขอให้นักเรียนและโรงเรียนวัดสุทธิของเราจงเจริญรุ่งเรืองตลอดไปค่ะ
ครูอาจารย์ชลาธรฤทธิชัยสำราญนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้า ในชีวิตนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
ขอให้ลูกศิษย์สุทธิวรารามทุกคน มีความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานนะคะ ครูสุเพ็ญขันติทีวโรค่ะ
ครูจันเพญภาษาไทยค่ะ ครูขอให้ลูกศิษย์ทุกคนจงเจริญรุ่งเรือง ในการงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ และโรงเรียนวัดสุทธิวรารามตลอดจนชมรมครูเก่าสุทธิวรารามจงเจริญก้าวหน้าตลอดไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
วันนี้ผมมาในนามสมาคมนักเรียนเก่าสุทธิวรารามนะครับ ก็มาขอ สวัสดีปีใหม่ชมรมครูเก่านะครับ ก็ขอให้คุณครูทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ
ชมรมครูเก่าขออวยพรให้ สมาคมนักเรียนเก่า และคณะกรรมการบริหารสมาคมนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
อีกที